สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเราประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยเขียนคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ ฝนฟ้าวันนี้ค่ะ เน้นภาคอีสาน ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนค่ะ จากนั้นฝนลดลง สาม วันนะคะ ฝนชุดใหม่เริ่ม ยี่สิบหก เมษายนยาวไปเลยค่ะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนกันค่ะ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านภาคเหนือ เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทย และประเทศลาวตอนบนค่ะ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออก ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่งด้วยค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ ส่วนภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายค่ะ จากฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วย และในขณะที่ความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน สำหรับภาคใต้ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ทำให้ภาคใต้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ โดยที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย และฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และสตูลค่ะ และตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันนะคะ ไปดูว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยสภาพอากาศจะเป็นยังไงนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ และขณะที่ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุม ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ค่ะ มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งด้วยค่ะ และในขณะที่ลมตะวันออกก็ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง และในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เมษายน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นค่ะ ขอให้ทุกคนเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย